หลังจากที่คู่รักคู่เลิฟปอยตรีชฎาและเอ็มพีร์ระพงษ์นะครับมีข่าวว่าทั้งคู่ขอห่างกันสักพัก ล่าสุดครับทั้งคู่ก็ควงกันออกงานโชว์หวานน้ำตาลเรียกพี่ขณะตอนสัมภาษณ์เนี่ยยังจับมือกันไม่ยอมห่างเลยแหละครับโดยกลับมาครั้งนี้มีแม่ของฝ่ายชายช่วยเป็นกาวใจให้พร้อมยอมรับนะครับว่ามีเสี่ยติดต่อให้เธอไปล่องเรือด้วยถึงขั้นยอมทุ่มเงินกว่าเจ็ดหลักเลยนะครับ
เออผมงอครับจริงๆผมผมผมเป็นคนงอกลับมางอก่อน
เขินดีอะค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นแบบงานแรกจริงๆแล้วคือก็ปฏิเสธมาเยอะเพราะว่าก็ยังไม่มั่นเขาเรียกว่าเราก็ยังไม่มั่นใจนะคะในความสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราก็รู้สึกว่าเราก็โตขึ้นนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็คือดีขึ้นนะคะถ้าปอยตกลงกับเอ็มว่าเราจะแบบให้เวลาส่วนตัวกันซึ่งกันและกันนะคะ
ว่าเราเรารู้สึกเราขาดเขาไม่ได้เลยก็เลยต้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
คือมีคนติดต่อมาเป็นเอ่อเป็นพี่ผู้หญิงนะคะก็เหมือนเขาบอกว่าเขาได้รับมอบหมายจากเอ่ออีกอีกอีกทางต่างประเทศเพื่อจะมามาคุยงานเหมือนไปโชว์ตัวต่างประเทศกับปอยพออีกวันหนึ่งเขาโทรมาเขาก็เหมือนทำเสียงอ่อยๆบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อเขาบอกคุณปอยขอโทษนะคะคือคือคือเขาเขาชื่อกุ้งเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่า พอเขาได้ยินได้ยินแบบเขาเรียกว่างานอะดูเหมือนจะไปอยู่บนเรือประมาณสี่อาทิตย์นะคะเกือบเดือนนะคะ ปอยก็เลยรู้สึกเขาก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าปอยไม่ไปแล้วก็เขาเองก็เกรงใจเขาก็เขาก็ปอยมาจับมือกันคุยกันเหมือนแบบเหมือนเข้าใจตรงกันว่าเออเราไม่ไปเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตกใจแต่ แต่เราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าเราก็เฉยๆไว้ก่อนเพราะยังไม่เกิดขึ้นแต่ก็หึง
ปอยไม่ค่อยซีเรียสค่ะเพราะว่าโชคดีมากที่คนที่ที่เหมือนโทรมาหาปอยอะค่ะเขาเหมือนไม่ได้เห็นแก่เงินเพราะว่าเขาก็พูดกับปอยเลยบอกว่าคุณปอยอย่าไปทำเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แม้เรียกว่าความรักครั้งนี้นะครับหวานเกินกว่าเดิมจริงๆเพราะขนาดเวลาให้สัมภาษณ์ในสาวปอยยังถอดรองเท้าออกข้างหนึ่งเพื่อให้จะได้ไม่สูงเกินหนุ่มเอ็มด้วยแหละครับ